วันนี้เรามา
วันนี้เรามาพบกับ
พับกบเอ้ย เอ้ยพบกับอ่ะ
อะไรวะ
วันนี้เรามารถดีๆของเรามารีวิวรถคันนี้เลย
คันนี้รถอะไรครับรถอะไร
อ่ะ Isuzu D-Max เครื่อง
ปีอะไรครับปีอะไร
ปี สองพันยี่สิบสอง ครับเครื่อง
ปีสองพันยี่สิบสองอืม
ใช่เครื่อง สามพัน เนาะ
คันนี้เป็นรถตู้ทึบนะผมเอาไว้วิ่งหาเงินนะ
ใช่
ใช่จะบอกว่าคันนี้ซิ่งมากไม่ธรรมดาจริงๆนะเป็น
ใช่ ใช่ใช่ใช่
รถตู้ซิ่งไว้วิ่งทำเงินเลยจะบอกว่าคันนี้นะส่งงานไม่เคยสายนะแบบเร็วมากแบบฟับฟับฟับ
อ่า อ่า
โอ้โหส่งงานทันทุกรอบนะครับคันนี้เป็นรถอะไรครับอธิบายให้คุณลูกค้าฟังหน่อยครับ
รับรองได้รับรองได้ ก็เป็น Isuzu D-Max ตอนเดียวนะเป็นรถตู้ทึบ เป็นเครื่อง สามพัน นะแรงๆเลย กำลังนี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับเป็นหน้าตาก็เป็นในโฉมของสองพันยี่สิบสอง
อันนี้ชม นะฮะมาพร้อมกับ
อ่าเป็นโฉมใหม่เนาะ
กระจังหน้านะกระจังหน้าแบบเขี้ยวเงินไม่ธรรมดาโลโก้แดงด้วยนะผมนะคันนี้จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า อ่า เป็นโลโก้สีแดงเลยนะ ใช
นี่อันนี้ล้ออะไรครับพี่นัท
่ อันนี้ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ
ครับเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด ก้านยกนะผมนะ
ใช่การยกด้วย
นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไกลอย่าเพิ่งไปไกล
อ่าเดี๋ยวเราลืมอะไรไปกันเนาะ
อ่าเรา วนกันก่อน หูยบอกว่าคันนี้หล่อมากไหนข้างหน้าเนี่ยมันมี
ใช่
option อะไรบ้างครับนี่พี่นัท ไฟครับไฟ
ก็
เป็นเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะครับคันนี้นะหลอดไฟหน้าฮาโลเจนนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกบอกเลยนะครับไม่ว่าจะวิ่งขึ้นเหนือล่องลงใต้นะไม่ว่าเส้นทางจะแย่แค่ไหนคุณจะมองเห็นทางชัดเจนแน่นอนเรามีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมนี่
อ่า
ไหน
เรามาดูเครื่องกันก่อนดีกว่าเนาะ
อ่าดูเครื่องกันดูเครื่องกันเปิดเครื่องหน่อยครับมา
ดูเครื่องกัน อ่า
โอ้โห บอกเลยว่าห้องเครื่องอันนี้เห็นแล้วตกใจ ไงครับพี่นัท
บอกแล้วว่าเป็นรถซิ่งวิ่งหาเงินจริงๆ
อ่า โอ้โหเครื่องมีอะไรบ้างครับพี่นัท
ก็
<laughs> ครับผมคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะผมมาพร้อมกับการ modify เครื่องอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมนะเราจะสังเกตได้นะครับว่าท่ออินเตอร์เนี่ยครับผมถูกขึ้นตีขึ้นมาใหม่อย่างเรียบร้อยนะครับผมนะ
อ่าสวยๆเลยเนาะ
ครับผมสวยๆเลยนะพี่นัทนะคันนี้พิเศษครับพิเศษมากๆเลยถ้าสังเกตนะครับจากตรงนี้จะมีเทอร์โบชาร์จนะครับผมเทอร์โบชาร์จอันนี้ไม่ใช่ของเดิมจากโรงงานนะคันนี้เปลี่ยนเทอร์โบชาร์จแล้วผมอันนี้เป็นเทอร์โบชาร์จ
ครับผม
เอฟ ห้าสิบห้า นะผมตรงรุ่นบอกเลย boost ติดไวแน่นอนนะโครงหน้านี่โครงหน้าโครงหลังนี่ถูก modify มาแล้วนะผมให้รองรับกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงเขาหรือว่าทางธุรกันดารต่างๆนะครับนี่ครับพร้อมกับการอุด อี จี อาร์ มาเรียบร้อยครับผมคันนี้ทำการอุด อี จี อาร์ มาแล้วนะครับนะเครื่องยนต์จะได้ยืดอายุการใช้งานแล้วก็ ใช้ได้อย่างยาวนานครับ
ครับผม ครับผม โอเค แล้วก็ อินเตอร์คูลเลอร์นี่ อ่ามาดูข้างรถกันดีกว่าเนาะ มาดูฝั่งนี้มาฝั่งนี้
ครับฝั่งนี้มีอะไรพิเศษครับคุณนัท
นี่ครับ อ่าดูแม็กของเราก่อนดีกว่านะ
ล้อแม็กทำไมครับ
ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดนะครับผม
โอ้โหล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ดนะผมเป็นก้านยกนะครับพร้อมออฟเซ็ตลึกๆนะครับบอกเลยว่าลึกถูกใจวัยรุ่นแน่นอนนะครับผมมาพร้อมกับยางนะครับผมยางรัดมายางอะไรครับเนี่ยพี่นัท
โร อะไร
<laughs> ยาง ที เก้าพัน
อ่าแม็กซิโมครับ
ยางทีเก้าพันแม็กซิโมนะครับผมโอ้โหบอกเลยครับว่ายางใหม่ๆไม่ผ่านการใช้งานเลย
อ่า ยางแม็กซิโมนะ ใช่ครับเป็น
คือขับวนอยู่แค่ในเต็นท์เนี่ยครับไม่ได้เอาไปไหนเลยนะฮะ
เป็นยางป้ายแดงเนาะยางป้ายแดงนะครับ
ใช่ฮะ โอเค
โอเค ก็อันนี้ก็เป็นตู้ทึบป้ายแดงเนาะเป็นตู้ทึบป้ายแดงที่เราแบบ
ตู้ทึบป้ายแดงนี่หมายความว่า
อ่าตู้ทึบ มือหนึ่งนะมือหนึ่งป้ายแดง
ตีขึ้นมาใหม่
ใช่ตีขึ้นมาใหม่
ตีขึ้นมาใหม่เลยสูงเท่าไหร่ครับพี่นัท
อ่าสองจุด
สองเมตรสิบ
สองสองเมตรสิบใช่ใช่สองเมตรสิบ
อ่าสูงสองเมตรสิบ
อ่า
นะครับผม แล้ว โอ้โห
มามาดูข้างในกันไหม
อ่าไปดูเดี๋ยวเดี๋ยววนมาข้างหลังก่อนนี่เห็นไฟท้ายไหมไฟท้าย
ไปดูข้างหลัง อ่า
นี่เป็นไฟท้ายที่ ทุกคนนะครับ ต้องรักษาไว้ให้ดีนะแล้วบอกว่าใครมีไฟท้ายตัวนี้คือเท่มากเท่มาก
ได้
แล้วก็จะถูกจับจ้องอย่างมันอย่างดีด้วยนะฮะ
อืม
ครับผมนี่
มาดูข้างในกันดีกว่า
มาดูมาดูข้างในดีกว่าข้างในตู้ทึบ มันจะฝืดๆหน่อยเพราะว่าของใหม่ อืม นี่พี่นัทช่วยเปิดหน่อยครับพี่มานะครับ
ครับ
โอ้โหแล้วเอาหัวจุ่มเข้าไปข้างในรถนี่สูดเข้าไปลึกๆอื
โหกว้าง อืมกินใหม่เลยนะกินใหม่เลย
ม เหม็นครับแลกเกอร์เหม็นมากคือใหม่จริงๆ
ใช่ใหม่มากใหม่มากเป็นกลิ่นกลิ่นก็รู้ว่าใหม่อ่ะ อ่ะติดไฟให้ด้วยเนาะเราติดไฟด้วยเนาะ
อ่า
มันก็จะมีแบบเดินสายไฟเรียบร้อย
ครับผมนะข้างบนก็
ทั้งเลี้ยวทั้งเบรกไฟเบรกครบเลย
โอเคครับอ่า
นะครับ คนมองจากทางสูงก็มองเห็นเนาะ
ครับผมอ่าเรามาดูภายในรถกันพี่อ่า
โอเค
ภายในรถมีอะไรพิเศษครับวันนี้ภายใน ฟ้า ภายในนะครับผมเป็น
อ่า
เบาะหนังสองที่นั่งนะครับผม
ใช่เป็นเบาะหนังสองที่
พวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ตนะครับผมถึงจะไม่มี multifunction นะแต่บอกเลยว่าคันนี้จับกระชับมือมั่นใจทุกการขับขี่จริงๆนะครับ
อ่าเป็นพวงมาลัยสามก้านเนาะเป็นสามก้าน
นะ
เกียร์ก็เป็นเกียร์
ครับผม
manual อ่า
อ่าเกียร์กี่ speed ครับพี่นัท
หก speed นะครับเอ็ม manual หก speed
โอ้โหนี่โอ้แอร์แรงใช้ได้
<laughs>
พี่ปิดแอร์ปิดแอร์หน่อยปิดเบรกด้วย
แอร์แอร์ต้องเบาหน่อยอ่า
ครับนี่เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะผมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าใหม่มากจริงๆสำหรับรถวิ่งใช้งานนะครับ
อ่า
นี่ครับคันนี้มีของแต่งมาให้ด้วยนะ อันนี้คือวัดบูธหกสิบปอนด์นะครับผมเป็นขาไทเทเนียมนะหน้าขาวนะครับผม
น็อต
นะเป็นหน้าน้ำมันด้วยจากออโต้มิเตอร์ครับ
น็อต อ่า โอเคนะครับ
ครับผมรถคันนี้นะครับจะเหมาะกับใครครับพี่นัทใครที่ควรจะซื้อรถคันนี้ไปใช้งาน
เหมาะ อ่าเหมาะสำหรับ คนที่จะออกไปทำมาหากินเนาะรถคันนี้จะไปสร้างอาชีพสร้างเงินให้ทุกคนเนาะสำหรับทุกคนที่แบบต้องการอาชีพ
ใช่ ใช่ใช่ต้องการอาชีพนะก็คืออยากได้รถซิ่งด้วยแล้วรถซิ่งเนี่ยก็สามารถหาเงินให้ด้วยก็คือ
อาชีพ อ่ารถซิ่งด้วย ใช่
ไม่ขาดทุนในการออกรถเอาจริงๆนะครับนะคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่นัท
อ่า คันนี้ ราคาอยู่ที่ห้าแสนแปดหมื่นบาทนะครับผม
มีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างครับพี่
อ่าโปรโมชั่นของเรามีหลายอย่างเนาะมีทั้ง ช่วยดาว และโปรช่วยผ่อน ช่วยผ่อนโปรช่วยผ่อนเนี่ยอ่ะจากเซลล์นัดเลยนะ ช่วยผ่อนสามเดือนสามเดือนนี้คุณเอาไปหาเงินก่อน ไม่ต้อง ไม่ต้องจ่ายเอาง่ายคือ
ก็ก็คือออกรถไปแล้วก็คือยังไม่ต้องผ่อน
อ่า ใช่
เอารถออกไปหาเงินก่อน
ใช่
อ่าแล้ว
สร้างเงินก้อนให้ตัวเองก่อน
ถ้าระยะเวลาเท่าไหร่ครับที่จะช่วยผ่อน
และ สามเดือน
สามเดือน
วิ่งฟรีสามเดือนเลย
โอ้โหก็คือเนี่ยออกรถไปปุ๊บไปวิ่งเก็บเงินเก็บเงินมาแล้วค่อยมาผ่อนนะทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นนะพี่
โอเค ใช่ ก็บางทีบางทีลูกค้าเนาะออกไป ซื้อรถออกไปเนี่ยเอารถออกไปเนี่ย เขายังไม่มีเงินทุนพอบางทีแบบว่าเอาไปทำมาหากินก่อนให้สร้างเนื้อสร้างตัวสักพักหนึ่งก่อนเนาะ
อ่า อ่า
เราก็ช่วยผ่อนไปก่อนระยะแรกนะครับ
โอ้แจ๋วเลยพี่โอ้
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
แสดงว่าเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยกับรถคันเนี้ยเหมาะกับคนที่กำลังสร้างตัว
ใช่
อ่ากำลังเก็บเงิน
อ่า
ทำงานหางานหาเงินนะครับอ่า
วัยรุ่นสร้างตัวเนาะ <laughs> ครับผม โชว์อินเตอร์ไหม
อ๋อ
นี่
ไม่ได้จริงลืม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 พูดลืมพูดจริงครับคันนี้
เออ อืม
คือจะบอกว่าคันนี้นะครับมันแรงจริงๆ
อ่า
นะถ้าคุณต้องส่งงานสามสิบชิ้นภายในหนึ่งวันเชื่อไหมคันนี้ทำได้
อ่าได้แน่นอน
ถ้าคุณเอาคันนี้ไปนะคุณส่งงาน สามสิบชิ้นภายในหนึ่งวันได้นอกจากจะมีเทอร์โบแต่งที่แบบมันแรงมากแล้วเนี่ยนะมาดูนะครับข้างล่างนี้ของแต่งมีอินเตอร์คูลเลอร์อลูมิเนียมนะครับผมนะรองรับ
อ่า นี่ ใช่แล้ว
boost สูงสุดนะครับผมได้ถึงหกสิบปอนด์
อ่าหกสิบปอนด์เลยนะ
บ้า หกสิบปอนด์คืออินเตอร์รับได้แต่เครื่องอะระเบิดแล้ว
อืม
<laughs> หยอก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 
<laughs> หยอกหยอกหยอกนะหยอกนะ
<laughs> เขาบอกว่าแรงจริงๆคันนี้แรงจริงๆนะแล้วสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ทำไงครับพี่นัท
รับได้เครื่องรับได้นะ ครับผม อ่าติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าเก้า ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเซลนัทรถดีเดย์นะครับ
ครับผมรถดีเดย์ของเรานะผมตั้งอยู่ที่แยกนิมิตใหม่นะครับตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีนะผมนะครับใครสนใจนะครับก็แวะเวียนเข้ามาชมกันได้หรือว่าจะทักมาในเพจได้เลยนะครับผมกับเรารถดีเดย์นะครับผม
ใช่ อ่า เพจกระบะตอนเดียวนะครับกระบะทำกินนะครับ
ครับผมเราจะมีทั้งกระบะ
อ่ะ
ตู้ทึบนะครับผมกระบะคอกเพลาลอยนะ
ตู้ทึบแล้วก็มี อ่าข้อพอรอแล้วก็มีตอนเดียวด้วยเนาะ
ครับผมก็
รถเปล่าตอนเดียว
นะวันนี้ก็เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้ครับผมก็ ฝากด้วยนะครับผมนะ รถกระบะ
มือ
รถกระบะมือสองนะผมนะสร้างอาชีพสร้างงานนะผม นะรถกระบะมือสองนะผมสร้างคุณภาพชีวิตนะก็ฝากพวกเราไปด้วยนะครับรถดีเดย์นะผมอ่ะเดี๋ยวพี่นัทฝากเบอร์ไว้ก่อนจากไปสิครับ
อ่ะ ฝากเบอร์อีกทีนะครับกับเซลล์นัทนะครับศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด เจ็ดนะครับโอ้
โอเคครับวันนี้ขอจากเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีคร
ฝากกับรถดีเดย์ สวัสดีครัับบ๊ายบาย
บ